อาร์เซนอลได้เซนเตอร์แบ็กคนใหม่เข้ามาเสริมแกร่งให้กับแนวรับอย่างที่ต้องการแล้วนะครับและคนที่จะเข้ามาช่วยให้ทีมมีขุมกำลังให้ใช้งานมากขึ้นก็คือยูร์เรี่ยน ทิมเบอร์เซนเตอร์แบ็กหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีดีกรีทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากอาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมที่เป็นข่าวมาตลอดซัมเมอร์ปีก่อนว่าจะไป reunion กับเอริค เทน ฮากที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแต่สุดท้ายก็เป็นทัพปืนโตของมิเกล อาร์เตต้าที่คว้าตัวเขามาร่วมทีมโดยราคา สามสิบสี่ ล้านปอนด์และเป็นธรรมเนียมเมื่อมีนักเตะดาวรุ่งย้ายทีมทีมงานฟุตบอลแม็กซ์ก็จะไม่พลาดที่จะเล่าประวัติของยูร์เรี่ยน ทิมเบอร์ให้ทุกท่านได้รู้จักเขามากขึ้นรออะไรกันอยู่ล่ะไปชมกันได้เลย ต้นกำเนิดเจ้าหนูน้อยทิมยูเรียนเดวิดนอร์แมนทิมเบอร์เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันหนึ่ง ที่เมืองอูเทรชประเทศเนเธอร์แลนด์ในครอบครัวเชื้อสายดัชคูราชาวและดัชอารูบาโดยมีคุณพ่อชื่อมาดูโรและคุณแม่ชื่อมาริลินทิมเบอร์มีพี่น้องรวมเขาด้วยทั้งหมด ห้า คนรวมถึงฝาแฝดอย่างควินเทนทิมเบอร์คุณแม่มาริลินเป็นคุณแม่ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเธอเลี้ยงบุตรชายทั้ง ห้า คนของเธอเองเพียงลำพังเนื่องจากสามีทั้งสองคนก่อนหน้านี้มีทั้งหย่าขาดและกลับประเทศโดยไม่ดูดำดูดีอะไรครอบครัวเลยแต่เธอก็ยังเลี้ยงเจ้าตัวเล็กให้เติบโตได้นะครับทั้งดีแลนซาเมียควินเทนคริสโตเฟอร์และยูเรียนทิมเบอร์ในบรรดาลูกชายทั้งหมดเจ้าฝาแฝดควินเทนและยูเรียนมีพรสวรรค์ด้านฟุตบอลมากที่สุดทั้งคู่รักเกมลูกหนังเป็นอย่างมากมีเวลาว่างที่โรงเรียนก็มักจะหยิบลูกบอลมาเตะกับเพื่อนๆเสมอจนในที่สุดคุณแม่มาริลินก็ส่งลูกชายสามคนได้แก่ดีแลนและสองแฝดเข้าสู่อะคาเดมี่ฟุตบอลของ ดี วี เอส ยู ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองอูเทรชเมื่อปี สองพันหก ดราม่าตั้งแต่ชุดเยาวชนเพียงสองปีหลังจากเข้าอะคาเดมี่ใกล้บ้านทิมเบอร์ทั้งสามก็ได้รับความสนใจจากศูนย์ฝึกเยาวชนของสโมสรยักษ์ใหญ่ระดับประเทศนะครับอย่างอาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมและอูเทรชจนในที่สุดผู้ชนะก็คือเฟเยนูร์ดนะครับเพราะคุณแม่มาริลินมองว่าการเดินทางมันสะดวกและมั่นใจว่าลูกๆของเธอนั้นจะไม่มีทางไปสายกว่า แปดโมงเช้าแน่ๆนะครับสามพี่น้องมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเสมอในอะคาเดมี่แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าฝาแฝดยูเรียนและควินเตนนั้นโดดเด่นมากกว่าพี่ชายของพวกเขาจนในที่สุดอาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมก็คว้าตัวแฝดคู่นี้ไปร่วมทีมในปี สองพันสิบสี่ ท่ามกลางเสียงกลด่าไปยังบอร์ดของเฟเยนูร์ดที่เสียงสองเพชรเม็ดงามให้กับทีมคู่อริไปอย่างหน้าตาเฉยในช่วงแรกสองฝาแฝดมีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนอยู่บ่อยครั้งนะครับทำให้โค้ชในเวลานั้นอย่างแกรี่ฟิงค์ต้องแก้ไขปัญหาเพราะช่วงเวลาที่เฟเยนูร์ดทั้งคู่แทบจะไม่เจ็บเลยด้วยซ้ำคุณแม่มาริลินจึงอนุญาตให้เด็กๆพัฒนาร่างกายตามที่สโมสรแนะนำและมันก็ช่วยได้ดีมากๆนะครับกล้ามเนื้อของพวกเขานั้นพัฒนามากขึ้นและการบาดเจ็บก็แทบจะไม่กลับมาอีกเลย ถึงเวลาแฝดแยกย้ายสองฝาแฝดมีพัฒนาการฝีเท้าขึ้นทีละขั้นนะครับและฉายแววอย่างมากในอะคาเดมี่ของอาแจ็กซ์จนก้าวไปติดทีมชาติหนแรกให้กับเนเธอร์แลนด์ชุดอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีและงานใหญ่ของพวกเขาก็คือการลุยศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีหรือยูโร ยู สิบเจ็ด ประจำปี สองพันสิบแปด แฝดทิมเบอร์พาทีมชนะอังกฤษที่มีบุกโยซาก้าในรอบรองชนะเลิศก่อนจะเชือดอิตาลีในรอบชิงคว้าแชมป์ยูโร ยู สิบเจ็ด ได้สำเร็จเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจจึงบินกลับมาที่อัมสเตอร์ดัมนะครับเพื่อรับสัญญาอาชีพฉบับแรกพร้อมกันแต่ทว่าเมื่ออยู่ไปสักพักพวกเขาก็ต้องแยกย้ายกันไปนะครับเมื่อ เอฟ ซี อูเทรชทีมในบ้านเกิดดึงตัวควินเตนไปร่วมทีมแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับยูเรียนมันเจ็บปวดไม่น้อยที่ต้องแยกกับฝาแฝดของเขาแต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็ได้มีเวลาฉลองแชมป์ร่วมกัน สืบทอดเดอลิกยูเรียนทิมเบอร์ขึ้นสู่ชุดใหญ่ของอาแจ็กซ์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก่อนจะได้ประเดิมสนามในเกมที่ชนะฮีเนนวีน สามต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งช่วงนั้นเขาก็ขึ้นขึ้นลงลงทีมสำรองกับทีมชุดใหญ่อยู่ตลอดนะครับ แต่อย่าเพิ่งค่อนขอดไป เพราะทีมทั้งสองชุดค่อนข้างใกล้ชิดกัน และมีโอกาสซ้อมร่วมกันบ่อยๆ จนกระทั่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ทิมเบอร์ก็กลายเป็นตัวสอดแทรกให้กับทีมชุดใหญ่อย่างจริงจัง ในบทบาทเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวาบ้างในบางโอกาส ซีซั่นนั้นลงเล่นไปทั้งสิ้น สามสิบสี่ เกมทุกรายการยิงได้หนึ่งประตูและมีส่วนช่วยให้อาแจ็กซ์นั้นคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งบอลลีกและบอลถ้วยจนได้รับรางวัลสุดพิเศษนั่นคือการติดทีมชาติครั้งแรกในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะถูกหวยติดทีมลุยยูโร สองพันยี่สิบ และยังได้ลงเล่นมากถึง สาม เกม แถมหนึ่งในนั้นยังเป็นตัวจริงลงเล่นถึง แปดสิบแปด นาทีในเกมชนะยูเครน สามต่อสอง อีกด้วย ฟอร์มสุดเด็ดติดสอยห้อยตามเข้ามาถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับตัวกลายเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักให้กับทีม โดยมักจะจับคู่กับเดลลี่บลินและลิซานโดร มาร์ติเนซ ซึ่งซีซั่นนั้นยูเรียนลงเล่นไปมากถึง สี่สิบสาม เกม โชว์ฟอร์มได้เด็ดดวงสุดๆนะครับ พาทีมคว้าแชมป์ลีก สอง สมัยติด และยังช่วยทีมชนะรวดในรอบแบ่งกลุ่มศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ก่อนจะไปตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายให้กับเบนฟิก้า จากผลงานสุดยอดตลอดฤดูกาลทำให้เขาคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของอาแจ็กซ์มาโกฟานบาเทนอวอร์ดไปนอนกอดอีกด้วย แต่มาจนถึงซีซั่นที่ผ่านมานะครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม อาแจ็กซ์ก็ฟอร์มตกลงอย่างมากนะครับอันเนื่องมาจากการจากไปของเอริค เทน ฮาก ลิซานโด มาร์ติเนส และอันโตนี่ที่ย้ายสู่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ทำให้อาแจ็กซ์ต้องปลดโค้ชอย่างอัลเฟรด ชรูเดอร์และตั้งเอาจอห์นไฮติงก้าขึ้นมาเข็นจนจบฤดูกาล สุดท้ายก็ไปจบที่อันดับ สาม ตามหลังทีมแชมป์อย่างเฟเยนูร์ดถึง สิบสาม คะแนน แต่มันก็ยังดีนะครับที่ฟอร์มของทิมเบอร์นั้นไม่ได้ตกลงไปมากนัก ยังคงยึดตัวหลักให้กับทีมได้ ลงเล่นไปทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด เกมทุกรายการ และยังติดทีมยอดเยี่ยมเอเรดิวิซีลีกทิ้งทวนอีกด้วย สไตล์การเล่นยูเรียนทิมเบอร์เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและถ่างไปยืนแบ็กขวาได้ เขามักถูกตั้งคำถามถึงสรีระของเขาที่สูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร แต่มันก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะสิ่งที่ตามมาคือจุดเด่นในเรื่องของการอ่านเกมที่ดี และการขึ้นเกมรุกที่มีส่วนในการโจมตีแต่ละ play ของอาแจ็กซ์เขาคือเซนเตอร์แบ็กสายเติมที่ยอดเยี่ยมนะครับ เติมเกมนะครับ ไม่ใช่เติมอย่างอื่น ของก็ดีเลยอะสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนในตัวของทิมเบอร์ก็คือเขามีความเป็นผู้นำ เขามักจะเป็นกระบอกเสียงสำคัญให้แนวรับเสมอ ในการชี้จุดให้เพื่อนยืนตำแหน่งที่ถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งเมื่อใดที่เขาเล่นเซนเตอร์แบ็กเขาจะมีความสุขอย่างมากในการจัดแผงหลังให้ยืนอยู่ใน backline ที่ดี ด้านเทคนิคของเขานั้นเน้นไปที่เกมรุกมากกว่านะครับ อย่างเช่นการจ่ายบอลขึ้นหน้า การเลี้ยงบอลที่ดี การจ่ายจังหวะสำคัญ และการเข้าสกัดคือสิ่งที่รองลงมา เรากำลังจะบอกว่าใช่แล้วนะครับ เกมรุกของเขาดูดีกว่าเกมรับประมาณหนึ่ง แต่ทุกสิ่งที่เราชื่นชมย่อมมีข้อเสียตามมานะครับ โดยเฉพาะการทะลุขึ้นจากแนวรับเพื่อหนุนเกมโจมตีสำหรับลีกฟุตบอลที่เข้มข้น การทำแบบนี้ถือว่าเสี่ยงต่อการถูกตัดบอลโต้กลับมากเลยทีเดียว ซึ่งข้อเสียของเขาคือการลงมาช่วยเกมรับช้าไม่ทันเวลา ที่เหลือก็คงเป็นการเข้าสกัดให้เด็ดขาดกว่านี้ แต่ทั้งหมดคือสิ่งที่ประสบการณ์จะสามารถทำให้มันพัฒนาได้นะครับ อนาคตจะเป็นอย่างไรยูเรียนทิมเบอร์เลือกฝากอนาคตใน stage ต่อไปกับอาร์เซนอลซึ่งถือว่าพอเหมาะพอเจาะ เพราะที่นั่นเต็มไปด้วยนักเตะพลังหนุ่มมากพรสวรรค์ในบัญชาของมิเกลอาร์เตต้า โค้ชที่ขึ้นชื่อได้ว่าให้โอกาสกับนักเตะอายุน้อยอยู่แล้วเป็นทุนเดิมและถึงแม้จะมีวิลเลียมซาลิบาและกาเบรียลมากัลเยสยืนขวางในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแต่ก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เชื่อว่าเขาสามารถต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งตัวจริงได้สมน้ำสมเนื้อแต่ก็อีกไม่แน่เช่นเดียวกันนะครับที่เราจะได้เห็นทิมเบอร์เล่นในบทบาทที่ต่างออกไปอย่างเช่นแบ็คขวาหรือกองกลางตัวรับส่วนในรั้วทีมชาติเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่เนเธอร์แลนด์ในยุคของโรนัลด์คูมันปัจจุบันนี้กลับไปใช้ในระบบ back four อีกครั้งทำให้ทิมเบอร์ที่โดดเด่นในฟุตบอลโลกในระบบหลังสามของจานหลุยส์ฟันเก่าต้องนำไปสำรองต่อจากมัทไธจ์ เด ลิกท์และเฟอร์จิล ฟาน ไดค์ไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ก็หวังว่าการเลือกไปสู่ทัพปืนใหญ่จะยกระดับให้เขาสามารถต่อกรกับแข้งรุ่นพี่ในทีมชาติได้นะครับนี่เป็นความเป็นไปได้ที่มาจากการคาดเดาแต่สิ่งที่จะทำให้ทุกคนรู้ก็คือต้องรอให้ฤดูกาลเริ่มขึ้นเท่านั้นนะครับและนี่คือเรื่องราวของยูร์เรี่ยน ทิมเบอร์และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์